ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมเกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้ แฮปปี้การเกษตรชาแนลครับโดยมีกับผมครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ นักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตรนะครับมาพบพี่พบน้องเป็นประจำทุกมือครับ แต่ละมือก็นำเอาเกษสาระความรู้ข่าวสารทางด้านการเกษตรนะครับมาฝากตอนพี่น้องป้องปายกันเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮาอยู่กันหมองนี้ครับอุ้ยนี่ พื้นที่นะครับที่พ่อพี่น้องป้องปายนะครับ บ้านมะคาเพิ่นเอิ้นว่าในส่งครับ พิกัดนี่อยู่บ้านมะคาตำบลมะคาอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับมาพบกับเกษตรกรนะครับ ผู้ที่เป็นคุณนาลึงแกนกันนี่แหละครับผมซึ่งเพิ่นใส่เขานาปรังนี่ครับสายพันธุ์นี่ครับพี่น้องครับนี่ บุ้ยนี่ครับเป็นตาสอนให้ครับนี่ ซึ่งรายละเอียดต่างๆของสายพันธุ์นี่นะครับ สิเป็นสายพันธุ์ใด อายุเท่าใดนะครับเราก็สิได้เกี่ยวเมื่อใดนะครับมาพบมาพ้อกับคุณนาผู้ที่เป็นเกษตรกรกันเลยครับผม เอาครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับผมสวัสดีครับคุณนาตือครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ยคุณนาตือครับเอาเบื้องต้นนี่อยากสิสอบถามก่อนนะครับนี่ สำหรับสายพันธุ์เขานะครับนี่พี่น้องครับนี่อีกจักหน่อยก็ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วนะครับเนาะสายพันธุ์หยังครับนาตือครับนี่
ไก่ลอยจ้าไก่ทองคำลอยจ้า
ไก่ทองคำ100นะครับในตระกูลไก่ทองคำครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาวันนี้สอบถามนะครับคุณนาตือนะครับว่า สำหรับไก่ทองคำ100นะครับที่เขาใส่อยู่นี่เนาะ มีอายุได้จักมือแล้วเนาะนี่เนาะ
99 มือจ้า
99มือนะครับเอาครับพี่น้องครับเราลองมาคำนวณกันนะครับว่าปกติแล้วไก่ทองคำ100นั้นนะครับคำว่า100นี่คืออายุการเก็บเกี่ยวครับพี่น้องครับ100วัน ซึ่งตอนนี้กับผ่านไปแล้ว99มือซึ่งอันที่จริงแล้วนี่ อีกมือหนึ่ง สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับก็สิได้ทำการเกี่ยวเนาะ แต่ว่าปีนี้ครับพี่น้องครับนี่เนื่องจากว่ามันหนาวเนาะ
จ้ามันหนาวก็เลยยืดเวลาไปอีก
ก็เลยยืดเวลาไปอีกเนาะ
จ้า
ซึ่งปีนี้หนาวหนาวเติบเป็นบ่ครับแล้วก็หนาวเหย้าเนาะ
ค่ะหนาวหนาวหนาวสามช่วงเลยค่ะ
ก่อนปีใหม่
ค่ะ
ช่วงปีใหม่แล้วก็หลังปีใหม่ลากเหย้าเนาะ
ค่ะ
สรุปเราคือ99มื้อ
จ้า
ซึ่งการลากเหย้านะครับของข้าวสายพันธุ์นี่ก็บ่เกิน15มื้อครับพี่น้องครับ ก็คงสิได้เกี่ยวเนาะครับตอนนี้ครับพี่น้องครับมันอยู่ช่วงกลางเดือนมีนาคมนะครับเนาะปลายเดือนก็คงสิได้เกี่ยวบ่นะตือ
ได้เกี่ยวค่ะ
ได้เกี่ยวเนาะ
จ้า
เอาครับบัดนี้เอาเฮาย่างไปเรื่อยนะตือนะครับสอบถามกันไปนํเนาะ เอาพื้นที่นี่ทั้งเบิดนี่เท่าใดคุณนาตือทั้งเบิดนี่
11 ไร่ค่ะ
11ไร่เนาะ
ค่ะ
ใส่ข้าวชนิดเดียวกันนี่ทั้งเบิดเลยติ
แม่นค่ะ
ปาดพี่น้องครับนี่ ซึ่งปกติแล้วนี่ ในหน้าปีนี่เฮาใส่ข้าวสายพันธุ์หยัง
ใส่เขา เขามะลิจ้ะ
ข้าวมะลิเนาะ
จ้ะ
ข้าวมะลินี่มะลิน้อยมะลิใหญ่
เขามะลิ มะลิใหญ่จ้ะ
มะลิใหญ่มะลิ105บาทที่นี่ผลผลิตเป็นจังไดแน่
โอ้ยผลผลิตบางหันมันก็บ่ได้ใส่หยังจักแนวเนาะก็ได้เขา6 ตันกว่า
โอ้6 ตันกว่าสำหรับหน้าปีเนาะ
จ้ะ
หน้าปังปีกายนี่เจ้าได้เฮ็ดบ่
บ่ได้เฮ็ดจ้าหลานเฮ็ดปีกาย
หลานเฮ็ด
จ้ะ
ได้เข้าสายพันธุ์หยังเฮ็ดนี่
ได้เขา 61จ้ะ61แบบลักษณะ
โอ้เข้า61เนาะ
จ้ะ
เอาผลผลิตสำหรับหน้าปังเนี่ยครับที่ร้านเฮ็ดเนาะปีกายนี่11ไร่นี่ได้ยักตัน
ได้13 ตันจ้ะ
โอ้ 10 ตัน13 ตัน
จ้ะได้เขา
แสดงว่า1ไร่นี่ ได้ตันกว่าๆ
จ้ะ
แสดงว่าผลผลิตก็ได้การอยู่ครับพี่น้องครับเนาะเอาสำหรับปีนี้นี่เจ้าเป็นหยังจังใส่ไก่ทองคำ100
เพราะว่าอันก็ได้ยินเพิ่นว่าไก่ทองคำนี่มันสิเป็นอันคือน้ำหนักมันดีแล้วห่วง
น้ำหนักมันดี
จ้ะน้ำหนักดีห่วงดีก็เลยลองมาใส่เบิงสายพันธุ์นี้ลองเบิง
ก็เลยเอาสายพันธุ์ไก่ทองคำนี่มาลองใส่เบิงบัดนี้หลังจากที่ใส่เราเป็นจังไดเนี่ย
ก็นี่แหละจ้ะแต่เห็นอยู่นี่
ปาดพี่น้องนี่ครับมาเบิงนี่ครับนี่เป็นตาสอนให้นี่ครับนี่
ห่วง
ปาดนี่ครับนี่ ก็เลยให้พ่อพี่น้องป้องไปนะครับได้เห็นกันชัดๆเด้อนี่ครับเด้อ สำหรับไก่ทองคำ100ครับพี่น้องครับนี่ เอาอยากสิสอบถามคุณน้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใส่น้ำนะครับอยู่ในพื้นที่ของเฮาเนาะ เห็นอยู่ข้างๆหนองกกกามนี่เป็นไงน้ำสมบูรณ์ดีบ่เฮ้ยจังได
ก็พ่อได้จ้ะ
ปีนี้ก็พอได้เนาะอ๋อครับ
จ้ะพ่อได้ บ่มีปัญหาในเรื่องน้ำจ้ะก็เหลือเลยนี่เดี๋ยวเปล่งออกแล้ว
โอ้ได้เป่งออกแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ
จ้ะเดี๋ยว เปล่งน้ำออกเบิดแล้วด้วยจ้ะนี่
ครับครับเอาบัดนี้เรื่องปุ๋ยนี่เป็นจังไดแน่ใส่จักเทือ
ปุ๋ยใส่สองเทือจ้ะ
สองเทือกะแรกๆสูตรแต่กอหลังจากนั้นก็สูตรรับร่วงเฮาเนาะ
สูตรใส่ก่อน จ้ะ
เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเขาจึงเจาะลึกกันอีกนะครับ
ธรรมดา จ้ะ
นอกจากนั้นเจ้าได้ฉีดฮอร์โมนนะครับหรือว่าปุ๋ยน้ำหยังบ่
ฉีดเทือหนึ่งจ้ะ
ตอนใดเนาะนี่เนาะ
ตอนช่วงเขากำลังท้องจ้ะ
เขากำลังท้องเขาก้อนท้องนี่ก้อนม่านนี่แม่นบ่
จ้ะ จ้ะท้องน้อยๆนะจ้ะ
ครับครับ ครับเอารายละเอียดต่างๆนะครับ เขาจึงเว้าจากันนะครับอีกครั้งหนึ่งเนาะแต่ว่ามื้อนี้นะครับพี่น้องครับนี่ ให้ได้มาเห็นนะครับสำหรับไก่ทองคำ100ของเรานะครับนี่ บ่น่าเชื่อครับพี่น้องครับนี่ว่าสิห่วงดีขนาดนี้เนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นแต่ไก่ทองคำ89นะครับซึ่งตอนนี้กำลังมาแรงที่สุดนะครับสำหรับช่วงนี้เนาะนั่นก็คือไก่ทองคำ89นะครับแต่ว่าไก่ทองคำ89ตอนนี้ เพิ่นกำลังถอกแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ก้มเพิ่นบ่ทันได้แก่แบบนี้นะครับเราจึงไปเบิ่งใส่กันนะครับว่า ลักษณะของห่วงนะครับมันสิงาม คือกันบ่ครับพี่น้องครับมันสิเป็นลักษณะแบบนี้บ่นี่เนาะ นี่ครับพี่น้องครับนี่ปาตีโถเบิ่งเนี่ยเบิ่งห่วงนะครับนี่ เอาครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณน้าตือเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับ
จ้า
ขอบพระคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวมือเกี่ยวนะครับสิมาเบิงอีกเทียหนึงเด้อครับเด้อนะครับ เอาโอเคครับ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ กับผ้าพี่ผ้าน้องนะครับ มาเบิงผลงานของไก่ทองคำ100นะครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ในตระกูลไก่ทองคำนะครับ เอานี่ครับพี่น้องครับนี่เขามาเบิ่งกันชัดๆนี่ครับป้าทีโทนี่ครับเอาแผ่นกล้องไปนี่เนาะ ป้าดงามคักปัญญังครับพี่น้องครับนี่ เป็นตะสอนให้เนาะ นะครับ เอาท้ายสุดนะครับ เอาท่านใดที่มีความสนใจนะครับ อยากสิได้ ข้าวสายพันธุ์ไก่ทองคำนะครับบ่ว่าสิเป็นไก่ทองคำ89นะครับ หรือว่าไก่ทองคำ100นะครับ สามารถประสานงานมาได้นะครับ ที่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ 0899428684 นะครับ ทั้ง ID Line และเบอร์โทรนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจอยากที่จะได้ เมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกนะครับตระกูลไก่ทองคำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่ทองคำ89 หรือว่าไก่ทองคำ100นะครับ สามารถประสานมาได้เด้อ ID Line และเบอร์โทรครับ 0899428684 นะครับ ครับสำหรับวันนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ เอาขอกำลังใจจากพี่น้องป้องปายกันแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับ ท่านใดที่กดติดตามแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งให้เด้อนะครับ เพื่อสิเป็นขวัญกำลังใจนะครับ ให้หนุ่มขวัญชัยพร้อมทีมงานนะครับ เอาครับสำหรับวันนี้ครับ ผมพร้อมทีมงานขอลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บุ้ยเป็นตาสอนให้ครับสำหรับห่วงเข่าของไก่ทองคำ100ครับผม